โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่จะทำให้เราโดนแบนในเกม GTA ONLINE แล้วก็ถ้ารู้วิธีที่เราทำให้โดนแบนแล้วเนี่ย ก็อย่าไปทำตามซะนะ เพราะว่ามันไม่ดี แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะขอบอกอะไรที่สำคัญก่อน แล้วก็แนะนำให้ดูให้จบนะสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะตกหล่นอะไรที่มันสำคัญไปแล้วมาดูทีหลังมันจะมีปัญหาได้ ก็แนะนำว่าพยายามอย่าข้ามอะไรไปนะ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็แนะนำให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นแค่เซิร์ฟเวอร์ที่มันเขียนว่า invite only หรือว่า close crew section แค่นั้น ถ้าเล่นใน public ช่วงนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่เล่นบน PC หรือว่าเล่นบนคอมนะ ส่วนคนที่เล่นในคอนโซล PS4 PS5 Xbox หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ PC เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่ามันไม่มีเรื่องน่าเป็นห่วงอะไรมากเท่ากับคนที่เล่นบน PC ก็ตามนี้นะ ส่วนวิธีการทำเซิร์ฟก็เนี่ยตามที่เห็นในวิดีโอนี้เลย ให้เราเข้าโหมดออฟไลน์ก่อน จะเปิดเมนูขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตัวละครหรือจะทำอะไรก็ได้นะ พอเรามาอยู่ในโหมดออฟไลน์แล้วเนี่ยก็เปิดเมนูแล้วก็เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ invite only กับ close crew section ตามที่เราเห็น จะเลือกอันไหนก็ได้ แต่ผมจะบอกก่อนนะว่า 2 เซิร์ฟเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่มันจะด้อยกว่า Public Server มากๆ ในเซิร์ฟ 2 เซิร์ฟเนี่ยมันจะทำธุรกิจในเกมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ อย่างเช่นพวกบังเกอร์ ถ้าเราไปนั่งคอมตรงธุรกิจบังเกอร์แล้วเราจะไม่สามารถใช้คอมได้ไม่สามารถเติม supply ได้ต้องย้ายไป Public เท่านั้น ก็สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยผมก็แนะนำให้เข้าไปดูคลิปนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมอธิบายไว้หมดแล้ว โอเค ก็เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับสาเหตุที่เราจะโดนแบนได้สำหรับข้อแรกเนี่ยก็คือการเล่น FiveM หรือว่าการลง mod พวก OpenIV หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็น mod นะที่มันไม่ใช่ตัวเกมหลัก สมมติถ้าเราซื้อเกมมาจาก Steam แล้วเราโหลดเกมมานั่นน่ะคือตัวเกมหลัก ถ้าเราไปโหลดอะไรเพิ่มมาจากเว็บอื่นที่มันไม่ใช่ Steam หรือว่าที่เราซื้อเกมมาอะไรเนี่ยมันก็คือ mod แล้วนะ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจผมก็เลยขออธิบายเกริ่นเอาไว้ก่อน ก็ไอ้พวก mod พวกเนี้ยเราเล่น FiveM เราใช้ mod OpenIV จะเล่นในออฟไลน์หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราจะเข้าโหมดออนไลน์นะ ผมแนะนำให้ลบออกให้หมดก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็น mod ภาพสวยหรือว่าจะเป็น mod อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเล่นโหมดออนไลน์แล้วใช่ไหมแล้วมันยังมี mod พวกนี้อยู่อะเกมมันจะมีระบบที่ตรวจจับเหมือนกับว่าตรวจจับโปรแกรมโกง มันก็จะไปเจอไฟล์ mod ที่เราโหลดมา แล้วมันก็จะคิดว่ามันเป็นโปรแกรมโกง มันก็เลยสามารถแบนตัวละครเราได้ เพราะงั้นเนี่ยก่อนเข้าเกมก็ระวังไว้ด้วยนะ ลบ mod ออกให้หมดก่อน ส่วนสาเหตุการโดนแบนต่อมานะก็คือการแฮ็กนี่แหละ ก็การโกงใช้โปรแกรมโกงอะไรประมาณนี้นะ ไปโหลดโปรแกรมอะไรมาแล้วบอกว่าเป็นพระเจ้าแบบไม่มีวันตายเสกเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอาง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่ PUBG หรือจะเป็นเกมอะไรถ้าเราใช้โปรเนี่ยเราก็โดนแบนได้ตลอดเวลา เพราะงั้นนี่ก็ให้รู้ไว้เลยนะว่าถ้าใช้แฮกเนี่ยโดนแบนแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้เล่นในพวกโหมด single player หรือว่าเกม single player อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก ขอแค่ว่าถ้าเราจะเข้าโหมดออนไลน์ก็อย่าลืมลบตามที่ผมบอกเอาไว้ในข้อแรกก็แล้วกัน แล้วไอ้แฮกที่ว่าเนี่ยมันก็รวมถึง mod ภาพสวยอะไรงี้ด้วยนะ ผมอยากจะย้ำเพราะว่ามีคนโดนแบนเพราะว่าตรงนี้มาหลายรอบแล้วก็เลยอธิบายให้เข้าใจตรงนี้เลย ส่วนสาเหตุต่อมาก็คือการใช้บั๊กในเกม หรือว่าเขาเรียกว่า exploit มันไม่ใช่โปร มันเป็นสิ่งที่อยู่ในเกมอยู่แล้ว อย่างเช่น การใช้บั๊กปั๊มรถอย่างเงี้ย เช่นมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถ้าเราซื้อบ้านซับซ้อนกันแล้ว เงินมันจะเข้าในบัญชีตัวเราแบบไม่รู้ตัวแบบจู่ๆก็เข้ามานะ แบบเราไม่ได้ใช้โปรไม่ได้ใช้เลยนะ คือมันเป็นการผิดพลาดคำนวณผิดพลาดของระบบในเกมทำให้มันให้เงินกับผู้เล่นแบบฟรีๆ ตอนนั้นเนี่ยคนก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ ก็คือแบบโอ้โหปั๊มเงินกันบานเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนแบนกันไปบานเหมือนกัน เพราะว่า Rockstar เขาไม่ยอมเขาไม่ชอบให้คนมาแบบโกงหรือว่าอะไรอย่างงี้ จริงๆ ถ้าให้พูดนะในทางเทคนิคทาง Rockstar หรือว่าคนทำเกมเนี่ยเขาก็มีส่วนผิดอยู่แหละ เขาก็ต้องรับผิดชอบนะ ต้องออก patch มาแก้บั๊กมาแบบว่าแก้ไขตรงนี้ แต่ว่าขณะเดียวกันนะเขาก็ถือว่าเราก็มีส่วนผิดด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราไปทำบั๊กนั้นนะเราเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำดี แต่ว่าถ้าคนที่ทำเนี่ยก็โดนแบนนะ เพราะว่ามันโกงประมาณนี้สำหรับเกมอื่นอาจจะไม่มีอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกมมันมีปัญหาเกมมันมีบั๊กส่วนใหญ่ทางผู้พัฒนาเขาจะรับผิดชอบ แต่สำหรับเกมนี้ไม่ใช่ ก็ถือว่ารับรู้ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันมีบั๊กใหม่ออกมา หรือว่ามีเพื่อนชวนทำบั๊กแบบเอ้ยเนี่ยปั๊มรถเอาไปขายแบบโอ้ได้เงินฟรีด้วยไม่ได้แฮกด้วย ก็พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ เพราะว่าเราจะโดนแบนไม่รู้ตัว อย่าหาว่าไม่เตือน ส่วนสาเหตุต่อมาอันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ก็คือการที่เราไปป่วนคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์มากเกินไป อาจจะไปยิงรถเขาระเบิด หรือว่าไปแกล้งเขาขณะที่เขาทำธุรกิจอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่ามีบางกรณีนะเราไปป่วนเขาเยอะแล้วเขามารายงานเราเพราะว่าเหตุผลบางอย่าง เพราะว่าเขาไม่ชอบเราอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสโดนแบนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำให้อยู่ห่างผู้คนเอาไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนเขาจะทำอะไรกับเราบ้างนะ แล้วก็อย่าเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ public อะไรมากตามที่ผมบอกในต้นคลิปมานะ ก็ถือว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ส่วนสาเหตุต่อมาคือการใช้ VPN อันนี้ก็พูดยากนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนว่ามีใครเคยโดนแบนเพราะอันนี้ไหมเพราะเวลาที่Rockstar มันแบนคนเนี่ยมันจะไม่บอกสาเหตุว่าเราโดนแบนเพราะอันนี้นะ เพราะโกงนะ เพราะ VPN นะ มันไม่บอกนะ ก็คือแบนก็คือแบนแม่งเอาทุกสาเหตุมารวมกัน แต่ถ้าถามว่าการใช้ VPN เนี่ยมันผิดตามกฎระเบียบตามข้อสัญญาไหม มันก็ผิดนะ เพราะว่าเขามีระบุเอาไว้ใน Term of Service หรือว่า TOS ว่าถ้าเราทำการเปลี่ยนย้ายประเทศหรือว่าย้าย region เนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่ามันผิดกฎตามที่เขาบอก ถ้าใครงงเรื่อง VPN เนี่ยก็ลองไป Google ศึกษาดูนะ เพราะว่าถ้าให้พูดเนี่ยคงยาว แต่ผมแนะนำว่าถ้าเราจะใช้ VPN เล่นพวกคอนเทนต์คาสิโนหรือคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทำใจไว้ก่อนเลย เหมือนผมทำใจไว้แล้วนะ ผมเบื่อ ผมอยากเล่นคาสิโน ผมก็เลยไปหา VPN มา เราอาจจะโดนแบนได้ อาจจะโดนรีเซ็ตตัวละครอะไรอย่างเงี้ย แค่แบบว่าถ้าโดนแบนก็ไม่ต้องตกใจ ให้รู้ความเสี่ยงไว้ก็พอว่าถ้าใช้ VPN เนี่ยอาจจะโดนแบนได้ ส่วนสาเหตุต่อมานะ อันนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญมากๆ แล้วผมก็อยากให้ทุกคนรู้ นั่นก็คือการที่เราเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Public หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเผอิญว่าในเซิร์ฟนั้นมันมีแฮกเกอร์อยู่ เราสามารถโดนแบนกับแฮกเกอร์คนนั้นได้แบบไม่รู้ตัวเลยนะหมายความว่าถ้าเราเข้าไปเล่นทำธุรกิจอะไรแล้วอย่างเงี้ยถึงแฮกเกอร์มันจะไม่มายุ่งกับเราก็จริงแต่ว่าวันต่อมาเราก็สามารถโดนแบนได้เพราะเหตุผลแค่ว่าในเซิร์ฟนั้นนะมันมีแฮกเกอร์ปนกับเราอยู่แค่นั้นเองแล้วก็มีคนโดนสาเหตุนี้มาแบบนับไม่ถ้วนเลยนะแทบจะทุกวันเลยผมเห็นเลยอะแล้วมันก็อันตรายด้วยเพราะว่าถ้าเราจะเข้าเซิร์ฟ public ไปส่งของบังเกอร์หรืออะไรเงี้ยมันไม่มีทางดูได้ว่าใครจะเป็นแฮกเกอร์เว้นแต่ว่าเราจะเป็นแฮกเกอร์ซะเองแล้วก็อย่าเป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนแบนแหละแต่วิธีการรับมือมันก็มีอยู่นะนั่นก็คือการที่เราไม่ได้เข้าไปเล่นเซิร์ฟ public อะไรมากเล่นเด็ดเซิร์ฟคนเดียวทำแต่พวกไฮเรือดำน้ำหรืออะไรเงี้ยมันก็จบละเข้าใจว่าน่ากลัวนิดนึงนะตามที่ผมบอกเนี่ยแต่ว่าผมเล่นมา5ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องการโดนแบนหรืออะไรอย่างนี้เลยเพราะปกติอยู่เซิร์ฟคนเดียวตลอดทำธุรกิจคนเดียวทำอะไรคนเดียวสาเหตุจริงๆก็คือไม่มีเพื่อนเล่นนั่นแหละไม่รู้ว่าจะดีใจดีไหมแต่ว่าถ้าเรามีความรู้แล้วก็มีการระวังตัวตลอดเวลาเนี่ยผมว่าปัญหาเนี้ยมันไม่น่ากลัวเหมือนที่คิดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ปลดแบนใครทั้งนั้นนะหมายความว่าอย่าโดนเลยดีที่สุดนะการโดนแบนเลยอะไรเงี้ยอยู่ดีๆไว้ดีสุดละโดยถ้าเราโดนแบนเนี่ยเขาจะให้โควต้ามา2ครั้งถ้าโดนแบนครั้งแรกเราจะยังไม่โดนแบนถาวรเราจะโดนล้างตัวละครก่อนโดนล้างเวลเงินรถปืนของทุกอย่างเอาง่ายๆนะหายหมดเกลี้ยงเลยเรากลับมาเริ่มต้นที่1ใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดเลยเพราะงั้นเนี่ยการโดนแบนครั้งแรกก็ต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะก็ไม่ต่างกับทุกอย่างของเราโดนลบออกมาเลยเพราะงั้นเนี่ยอย่าโดนแบนเลยดีกว่าแต่ถ้าเราโดนแบนครั้งที่2เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหนั่นแหละครับนั่นก็คือโดนแบนถาวรนั่นแหละเราต้องซื้อเกมใหม่เราต้องเปลี่ยนรหัส Steam ใหม่นะถ้าซื้อบน Steam เนี่ยมันก็ไม่มีทางแก้อื่นแล้วไม่สามารถส่ง support หรือว่าทำอะไรได้ต้องซื้อใหม่อย่างเดียวมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่ารหัสเราโดนแบนไหมมันยังดีอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นนะหลายคนจะชอบตกใจเวลาที่เข้าเกมมาแล้วแบบเฮ้ยเห็นข้อความที่เราอ่านไม่ออกอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษนะผมก็แนะนำว่าถ้ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นประโยคในจอตามที่เราเห็นในคลิปเนี่ยมันจะโชว์ว่า suspended แปลว่าแบนนะมันคำคล้ายๆกันก็แสดงว่าเราไม่ได้โดนแบนนะถ้าไม่ใช่คำที่ผมโชว์บนจอถ้าเป็นแบบตัวหนังสืออื่นหรือว่าเป็นคำคำอื่นอย่างเงี้ยถ้าเป็นคำประโยคอื่นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าณตอนนั้นนะเซิร์ฟเวอร์เกมมันอาจจะมีปัญหาอยู่หรือว่าเราเข้าเกมไม่ได้คอมเรามีปัญหาหรืออะไรประมาณนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปที่แก้ไขวิธีการที่เราเข้าเกมไม่ได้เอานะแต่ให้สบายใจได้เลยว่าเราไม่โดนแบนแน่นอนโดยรวมก็นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้นะเกี่ยวกับเรื่องการโดนแบนเพราะว่าโดนถามเข้ามาบ่อยมากๆแล้วก็เหมือนกับว่ามันไม่มีใครเคยอธิบายเรื่องนี้เอาไว้อะมันก็เลยน่ากลัวสุดๆไปเลยสำหรับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะแต่ยังไงก็ถ้ามีคำถามก็ให้คอมเมนต์เอาไว้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย